สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับผมก็จะเป็นรถ เอส ยู วี แบบออฟโรดจากค่ายยุโรปนะครับผมก็จะเป็นออฟโรดแบบหรูหรานิดหน่อยนะฮะก็คือเราอยู่กับ Mercedes-Benz เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ CDI นะครับผมคันนี้เป็นโมเดล ดับเบิลยู หนึ่งหกหก นะฮะเจ้า เอ็ม แอล เนี่ยถ้าเทียบขนาดหน้ารถปัจจุบันของค่าย Mercedes-Benz เนี่ยก็เทียบกับ จี แอล อี นะครับผมก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่โตนะครับผมแล้วก็ได้ช่วงล่าง โฟร์เมติกแบบออฟโรดนะครับผมก็สามารถลุยได้ทุกสภาพพื้นผิวถนนเลยนะครับผมตรงนี้ถือว่าเป็นจุดดีจุดเด่นของเขาเลย และเป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะครับผมเจ้าโมเดลนี้ยังได้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดหนึ่ง ลิตรเทอร์โบนะก็จะเป็นเครื่องยนต์ที่ไว้ใจได้นะครับผมพละกำลังเหลือเฟือ สองร้อยสี่ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตร เป็นระบบสี่ล้อนะฮะ โฟร์เมติก แล้วก็จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด speed นะครับผมหรือว่า เจ็ด G Tronic Plus นั่นเองนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าการขับขี่นี่สนุกสนานนะครับผมเป็นรถที่ราคาไม่สูงแล้วนะตอนนี้นะครับผมหลายๆท่านก็ตามหาอยู่เนาะ เอ็ม แอล นะฮะก็มาแล้วนะครับผมนี่ปีของเขาปี สองพันสิบสอง เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะครับ ราคาเนี่ยไม่แพงนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่าราคานี้ราคาดีมากเลยนะ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยกับสภาพรถที่บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับผมเดิมบางไม่มีชนหนักเลยไม่มีอุบัติเหตุเลยนะผมแต่อาจจะมีแบบร่องรอยของการใช้งานมาเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวพาไปชมกันว่ามีตรงไหนบ้างนะครับและเพื่อไม่เสียเวลาเราตามไปชมกันเลยดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับผมไปเราไปดูกันครับ เรามาดูนะครับผมเจ้า Mercedes-Benz เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ CDI นี่เครื่องดีเซลนะครับผมเป็นโมเดล ดับเบิลยู หนึ่งหกหก เนาะคันนี้นะฮะเป็นรถประกอบในประเทศแล้วนะครับผมก็จะมีด้วยกันอยู่ สอง รุ่นย่อยก็คือรุ่นมาตรฐานแล้วก็รุ่น เอ เอ็ม จี นะความแตกต่างหลักๆเลยก็คือหลังคาแก้วนะครับผมท่านใดที่ ต้องการออปชั่นเต็มๆนะครับผมมีระบบ command นะฮะมีหลังคาแก้วก็ต้องไปเล่นรุ่น เอ เอ็ม จี เนาะแต่ถ้าท่านใด บอกว่าโหประเทศไทยเมืองร้อนนะฮะหลังคาแก้วหัวร้อนเลยขับนี่แอร์โหเย็นไม่ทันนะครับรุ่น standard หรือรุ่นมาตรฐานอย่างคันนี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วแล้วเพราะว่าอะไรรู้ป่ะออปชันที่ให้มาเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบด้อยไปกว่ากันมากนะฮะคือขาดแค่จอ command ที่มีระบบแผนที่ navigation มีระบบติดต่อศูนย์บริการแค่นั้นเองนะครับผมซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเป็นรถเบนซ์รุ่นเก่าๆเขาเอาไปเปลี่ยนเป็นจอ Android หมดแล้วนะครับเมื่อคุณเปลี่ยนเป็นจอ Android นะผมจะเป็นขนาดยาว สิบสองจุดสาม นิ้วนะฮะมันก็จะรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะเออตรงนี้ก็บอกให้เป็น guideline นะผมเผื่อจะเอาไปตกแต่งนู่นนี่นั่นนะอ่ะทีนี้เรามาดูคันนี้นะครับตัวรถปี สองพันสิบสอง นะครับผมแน่นอนว่าสภาพก็ผ่านการใช้งานมานะครับมันก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับผมแต่ก็ไม่ได้หนักไม่ได้โทรมมากนะเรามาดูดีกว่านะครับด้านหน้าของเขาเนี่ย สีนะครับผมเป็นสีขาวนะตัวรถสีขาวนะฮะอาจจะมีความหมองเล็กน้อยนะผมตรงนี้มันก็ผ่านแดดผ่านฝนผ่านมลพิษนะฮะในกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยนะเนี่ยมันก็จะมีความหมองเล็กน้อยนะผมอยู่ตรงนี้เราขัดสีให้นะครับแต่ว่ามันจะมีจุดหลักๆที่เราต้องเก็บให้ก็คือตรงกันชนด้านหน้าตรงนี้นะครับมันจะมีรอยครูดนิดหน่อยนะครับไม่ได้น่าเกลียดมากไม่ได้ร้ายแรงไม่ได้หนักมากมันจะมีรอยครูดนะฮะเนี่ยตรงนี้เห็นไหม นิดเดียวนะครับผมเดี๋ยวผมเก็บให้นะครับร่องรอยตรงนี้เราไม่ได้ขายในสภาพนี้นะอันนี้คือสภาพแรกเข้านะครับผมบอกก่อนเนาะเดี๋ยวท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ทราบนะครับผมผมต้องขอโทษตรงนี้เลยบางท่านเขาคาดหวังว่าจะได้เห็นรถสวยๆรถสภาพเนียบๆนะครับแต่ผมเนี่ยจะพาชมรถสภาพแรกเข้านะอาจจะมีริ้วรอยนะครับผมอาจจะขัดหูขัดตาเล็กน้อยนะครับต้องขออภัยด้วยเนาะกระจังนะครับเป็นรุ่น standard ก็จริงแต่ได้กระจังสีดำ นะครับเป็นกระจังที่สวยเลยนะครับผมเป็นกระจังดำเงาตกแต่งด้วยสีโครมแบบนี้นะฮะกันชนหน้าคันนี้จะเป็นแบบธรรมดานะเป็นเป็นมาตรฐานอ่ะ มันจะต่างกับ เอ เอ็ม จี เล็กน้อยก็คือ ไอ้ตรงที่เป็นชุดโครมเนี่ยชุดโครมตรงด้านล่างตรงนี้นะถ้าเป็น เอ เอ็ม จี เนี่ยมันจะมีแบบยืดออกมาสามแท่งนะครับแต่ถ้าเป็นธรรมดามันจะไม่มีนะอันนี้ก็คือความแตกต่างของชุดกันชนหน้านะครับไฟหน้าเป็นซีนอนนะยังไม่ใช่ แอล อี ดี นะครับ ไฟหน้าเป็นซีนอนนะครับผมนี่เป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้ ก็สวยดีมีที่ฉีดน้ำล้างไฟด้วยนะครับล้อของเขานะครับผมในรุ่นมาตรฐานก็จะได้ล้อลายนี้นะครับผมซึ่งลายไม่สวยหรอกอันนี้พุ่งตรงนะครับลายไม่สวยนะเป็นล้อขนาดสิบเก้านิ้วนะล้อใหญ่โตมากๆนะครับผมนี่จานเบรกปั๊มเบรกก็เป็นแบบธรรมดานะครับผมนะสีด้านข้าง เห็นไหมสีสวยนะ มีแค่กันชนหน้าครับแค่นั้นเองนอกนั้นก็แทบจะไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะครับผมด้านล่างชายพลาสติกสีดำด้านล่างก็ไม่มีรอยขูดขีดนะ สภาพถือว่าสวยนะครับด้านบนก็จะมีราวหลังคานะครับเป็นสแตนเลสแบบนี้ นี่เป็นราวหลังคาสแตนเลสนะครับผมอ่าแล้วก็เป็นหลังคาปิดทึบเพราะว่าไม่ใช่ เอ เอ็ม จี เนาะมันก็จะไม่มีกระจกนะครับผมอ่าถ้าต้องการหลังคากระจกเปิดประทุนได้ไม่ใช่เปิดประทุนเปิดหลังคาได้เอามือโบกไม้โบกมือได้รับลมได้อะไรเงี้ยไม่มีนะคันนี้นะครับเป็น standard เนาะอ่ะทีนี้เรามาดูด้านท้ายนะ ด้านท้ายนะครับผม ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะแล้วก็ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ในรุ่น standard เนี่ยจะไม่มีกล้องมองหลังนะอันนี้น่าเสียดายมากเลยนะ มันจะมีเฉพาะรุ่น เอ เอ็ม จี เท่านั้นนะเออโคตรกัก option เลยอันนี้พุ่งตรงนะครับผมแค่กล้องมองหลังเนี่ยใส่มาให้ก็ก็ถือว่าเพียงพอแล้วอะแต่ว่ามันไม่มีไง นะน่าเสียดายจริงๆนะครับผมแล้วก็กันชนด้านท้ายนะครับก็จะเป็นแบบมาตรฐานนะครับผมจะไม่มีในส่วนของไอตัวติ่ง diffuser ของ เอ เอ็ม จี นะ เอ เอ็ม จี จะมี diffuser ด้านล่างนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นมาตรฐานจะไม่มีนะครับผมอันนี้คือความแตกต่างแล้วก็ยังให้ park sensor มาเหมือนกันกับ เอ เอ็ม จี นะครับแต่ไม่ไม่มีกล้องมองหลังนะอันนี้ขอตินิดนึงแล้วกันนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาเปิดฝาท้ายกันนะครับฝาท้ายของเขาเป็นฝาท้ายไฟฟ้า นะครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้ นี่เปิดมาคุณจะเจอกับลูกโป่งหนึ่งลูกนะครับผมด้านหลังไม่ใช่นะฮะอันนี้ของลูกเจ้าของคนเก่านะครับเขาไม่ได้เอาไปทิ้งนะอ่าอันนี้ก็คือมาแบบหมาดๆสดๆร้อนๆเลยนะครับผมถ่ายให้ชมกัน ด้านท้ายนะครับผมก็จะประกอบไปด้วยนะครับตะข่ายใส่ของด้านขวา หลุมใส่ของด้านซ้ายนะครับผมเอาไว้ใส่พวกอุปกรณ์ล้างรถทำความสะอาดดูแลรถอะไรพวกนี้นะครับผมนะถัดถัดขึ้นมาก็จะมีนี่นะครับเป็นม่านบังสายตาเวลาเราปิดฝากระโปรงเนาะเราไม่อยากให้คนเขา มาส่องมาดูของที่อยู่ด้านท้ายใช่ไหมวางอยู่บนพื้นตรงนี้เนี่ยวางอยู่ตรงนี้นะฮะก็ดึงม่านมาปิดได้นะครับผมหรือว่าถ้าไม่ต้องการม่านมันดูแล้วเกะกะ ก็ถอดออกนะครับผมมันถอดได้ง่าย ๆ เลยไม่ได้ยากอะไรนะครับผมนะแล้วด้านล่างของเขามียางอะไหล่นะครับเป็นยางฉุกเฉิน ตรงนี้ นี่นะ เป็นยางอะไหล่นะครับผม ผมจะบอกทริคนิดนึงนะผมถ้าเป็นรถไซส์ใหญ่นะครับผมตั้งแต่ จี แอล อี ขึ้นไปนะฮะ จี แอล อี จี แอล เอส นะครับคุณจะได้ยางอะไหล่นะจะไม่ใช่ยางรันแฟตนะครับผมข้อดีนะครับผมคุณก็ไม่ต้องห่วงว่าคุณต้องจอดกินข้าวลิงนะครับถ้าเป็นรันแฟตยางระเบิดฉีกขาดวิ่งต่อไม่ได้ต้องรอรถสไลด์แต่ถ้าเป็นชุดยางอะไหล่แบบนี้นะฮะคุณยังสามารถใส่ทดแทนแล้วก็ขับด้วยความเร็วต่ำได้นะครับผมก็ขับไหลๆไปเรื่อยๆนะผมไปหาร้านปะยางเปลี่ยนยางนะครับผมอ่ะก็ยังสามารถกลับบ้านได้โดยที่ไม่ต้องรอรถสไลด์ใช่ไหมอ่านี่คือจุดดีนะครับผมแล้วก็การเปลี่ยนยางก็ราคาไม่สูงเท่ารันแฟตนะเป็นยางเรเดียนธรรมดานะครับผมก็ตรงนี้ถือว่าถ้ามองเป็นจุดดีก็จุดดีนะครับแต่ถ้ามองเรื่องของจุดด้อยมันก็ดูไม่ทันสมัยนะครับมันจะไม่ใช่ยางนิรภัยอะไรนะก็เป็นยางธรรมดาทั่วไปนะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับผมบอกให้ฟังนะ นะนี่คือในส่วนของการวางของสัมภาระด้านท้ายจริงๆแล้วมันยังสามารถพับเบาะได้อีกนะ พับเบาะเพิ่มพื้นที่การวางของได้อีกอ่ะ ถ้ายังกว้างไม่พอนะยังกว้างไม่สะใจก็พับเบาะไปนะครับผมอ่าทีนี้เมื่อเราปิดฝาโปรงเรากดปุ่มนี้นะปุ่มตรงนี้นะครับเราสามารถกดปิดปุ๊บ แบบนี้ได้นี่นะฮะสบายสบายหรูหรานะเห็นป่ะไซส์ขนาดเท่า Fortuner นะแต่มีมีความหรูหรานะครับผมในราคาที่ใกล้ๆกันนะครับผม Fortuner ตอนนี้ถ้าเป็นปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ก็จะอยู่ประมาณถ้าเป็นตัว โฟร์ wheel เนาะ เก้าแสน เก้าแสน กลางใช่ไหมอ่าคันนี้ล้านห้าหมื่นก็ถือว่าใกล้กัน แต่ปีมันจะต่ำลงมาหน่อยนะครับผมนะทีนี้เรามาดูด้านในนะ ด้านในของเจ้า Mercedes-Benz เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ CDI เนี่ยปี สองพันสิบสอง นะครับผมก็จะได้เป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้ามี lumbar support นะสามารถปรับด้านหลังได้นะครับผมแล้วก็มี memory จดจำสามท่านนะฮะสำหรับท่านใดที่ใช้รถหนึ่งคันในบ้านแล้วก็มีคนขับสามคนสามท่านเนี่ยการปรับเบาะอะไรจะเป็นที่ยุ่งยากมากนะผม ก็จะมี memory ให้นะครับผมตำแหน่งใครตำแหน่งมันตรงนี้ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดีมากๆนะครับผมแล้วก็การตกแต่งภายในก็จะเป็นสแตนเลสนะ เป็นสแตนเลสนะ อันนี้คือไม่ใช่พลาสติกกัดลายนะครับเพื่อนๆสแตนเลสนะครับผม เวลามันโดนความเย็นมันเย็นเลยนะครับผมเนี่ยมันดีมากเลยนะ วัสดุดูดีมาก แล้วก็เป็นแบบเป็น soft หมดเลยนะครับส่วนเนี่ยเป็นนวมนะครับผมตรงนี้ก็เป็นนวมนะฮะเป็นนวมเป็นหนังตัดเย็บมาดูหรูหรามากๆตามสไตล์ Mercedes-Benz เลยนะฮะสวิตช์กระจกเป็นออโต้ทั้ง สี่ บานนะครับผมกระจกพับข้างไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ปุ่มเปิดฝาท้ายนะครับ เป็นแบบกลอนไฟฟ้านะครับผมเครื่องเสียงเป็นแบบธรรมดานะ ไม่ใช่ Harman Kardon นะฮะไม่ใช่เอ่อ Burmester อะไรนะครับผมไฟหน้าเป็นไฟหน้าอัตโนมัติ นี่ไฟหน้าอัตโนมัตินะครับผมเบรกมือไฟฟ้านะครับมีให้นะเบรกมือไฟฟ้าการสตาร์ทรถยังเป็นใช้เสียบอยู่นะกุญแจของเขาอ่าคันนี้มีกุญแจสองดอกนะครับเป็นกุญแจแบบ magnetic นะครับผมหรือว่าน้ำเต้านะครับผมเป็นน้ำเต้าแล้วก็เป็นแม่เหล็ก นะเป็น magnet นะครับผมนี่บิดแล้วก็สตาร์ทนี่นะฮะ นี่สตาร์ทรถเสียงก็จะเงียบๆหน่อยนะครับผม นะเสียงก็จะเงียบๆหน่อยนะครับผมนี่ มาตรวัดเรือนไมล์นะตรงกลางก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับผมคันนี้วิ่งมา หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรนะครับผมมาตรวัดดูง่ายไม่ยุ่งยากไม่ยุ่งวุ่นวายอะไรแบบรถสมัยใหม่เนาะอ่าถ้าท่านใดที่ไม่คุ้นชินกับเทคโนโลยีนะรุ่นนี้ใช้งานง่ายนะครับผมเป็นเข็มวัดรอบเข็มวัดความเร็วนะอ่าและคันนี้เนี่ย top speed ของเขาเนี่ยจำกัดอยู่ที่ สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมแต่ไอตัวมาตรวัดเนี่ยมันล่อไป สองร้อยหกสิบ นะครับผมอ่าแต่เขา top speed ได้เขาล็อกเอาไว้แหละ สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมนะก็ขับรถปลอดภัยนะครับไม่ต้องขับเร็วมาก พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยสี่ก้านปรับไฟฟ้านะครับผมก็จะมีก้านปรับอยู่ด้านหลัง นะครับยังเป็นแบบเวอร์ชันเก่าๆอยู่นี่ อยู่ด้านนี้นะครับเป็นก้านปรับแบบนี้นะครับผมปรับได้สี่ทิศทางนะฮะมี Cruise Control ตั้ง limit ได้นะครับแล้วก็มี Paddle Shift นะฮะเกียร์เจ็ด speed Tiptronic Plus นะฮะมี Paddle Shift นะฮะขับแบบ manual ได้นะครับอ่าพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับผมเป็นหนัง Nappa ไม่ร้อนมือนะครับผมนุ่มสบายมือนะมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงรับสายโทรศัพท์นะครับมีให้นะในส่วนของเครื่องเสียงก็จะเป็นหน้าจอแบบปกตินะครับไม่มีระบบแผนที่ไม่มีระบบ command ออนไลน์อะไรทั้งนั้นนะ เป็นแบบธรรมดา manual เลยนะครับผมแสดงผลเป็นหน้าจอแบบสีก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ สีจะค่อนข้างซีดๆนิดหนึ่งนะฮะรองรับแผ่น ซี ดี ได้ถึงหกแผ่นเลยนะโบราณไหมค่อนข้างโบราณนิดนึงนะ อ่าเนี่ยใส่ได้หกแผ่นแต่ก่อนนี่คือทันสมัยมากนะครับผมแต่สมัยนี้บอกเลยว่าดูโบราณมากๆนะครับรองรับบลูทูธนะฮะบลูทูธบลูทูธนะฮะผมสามารถกดหมายเลขโทรศัพท์และโทรออกได้ทันทีนะครับ นี่มีในส่วนของระบบกันลื่นไถล eco นะครับ park sensor ไอ้พวกนี้คือกดปิดได้นะ กดปิดได้ ระบบกันลื่นนะฮะไม่ต้องใช้ก็กดปิดนะครับอ่า park sensor ถ้าไม่ใช้ก็กดปิดได้นะครับผมไฟฉุกเฉินอยู่ตรงกลางนะเครื่องปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัตินะครับผมนี่อุณหภูมิปรับแยกซ้ายขวานะการดีไซน์ก็จะเหมือนกับ C-Class นะจะเหมือนกับตัว อี สอง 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 หนึ่ง สอง ตัวแรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม การดีไซน์ก็จะเป็นลักษณะนั้นนะนี่ อุณหภูมิยังเป็นตัวเลขอยู่เลยนะบิตอยู่นะเห็นไหมยังเป็นบิตเลยนะฮะเอออันนี้ก็เนาะก็ไม่ค่อยทันสมัยเท่าไหร่นะครับถัดลงมาก็จะเป็น จริงๆแล้วมันเป็นม่านเลื่อน ม่านปิดตรงนี้นะครับแต่ว่า คุณจะเห็นว่ามันเสื่อมสภาพนะฮะมันเป็นยางมันเหมือนกับ ยางมันเสื่อมมันโดนความร้อนมันทนความร้อนในประเทศไทยไม่ไหว ร้อนมากนะฮะร้อนจริงๆนะครับผมขนาดคนรีวิวต้องทาครีมกันแดดแบบหนาๆเลยนะมันร้อนมากจริงๆนะยางเนี่ยมันก็เหมือนกันมันทนไม่ได้นะครับมันก็เลยเปราะ กรอบแตกนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้จัดการให้นะผมอันนี้ก็ถ่ายมาให้ดูนะครับเป็นสภาพแรกเข้าว่าวันแรกที่มันเข้ามาสภาพเป็นอย่างไรนะก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำมี outlet นะฮะเป็นที่จุดบุหรี่แหละแล้วก็ที่เขี่ยบุหรี่ตรงกลางนะครับผมนะ นี่ถัดลงมาอีกก็จะเป็น controller นะครับ controller แล้วก็ในส่วนของระบบช่วงล่างนะครับผมนี่มีระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันไม่ให้มันถลายลงไปนะฮะแหกโค้งกันพอดีนะก็จะมีระบบช่วยตรงนี้ให้นะครับผมระบบออฟโรดต่างๆนะครับผมก็ให้มาครบหมดนะนี่สภาพเบาะก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะฮะคันนี้บอกเลยว่า สภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ สภาพถือว่าไม่ได้โทรมมากนะครับผมดูปีกเบาะอะไรต่างๆนี่ยังสภาพดีอยู่เลยนะฮะภายในถือว่าค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะครับผมหักแค่หนึ่งคะแนนคือเก๊ะตรงกลางเท่านั้นเองนะครับผมที่มันแตกมันกรอบอ่ะมันก็ตามอายุการใช้งานของเขาอ่ะนะครับก็จะประมาณนี้ในส่วนของด้านหน้า ด้านท้ายนี่ ด้านท้ายนะครับผมตัวเบาะเนี่ยก็คือจะนั่งได้สี่ท่านนะจริงๆนะ เพราะตรงกลางเนี่ยนั่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องนั่งแหกขานะครับผมมันจะมีอุโมงค์เห็นปะเป็นอุโมงค์เนี้ย มันไม่ได้เรียบไปนะพื้นอ่ะมันไม่ได้เรียบไงเวลาเรานั่งก็ต้องนั่งแหกขาตรงกลางจะนั่งลำบากนะครับผมเอาจริงๆนะเหมาะกับการนั่งสี่ท่านมากกว่าคนขับคนนั่งข้างแล้วก็ด้านหลังอีกสองนะครับผมตรงนี้จะนั่งสบายมากถ้านั่งสี่ท่านแต่ถ้านั่งสามด้านหลังนั่งสามเนี่ยนั่งได้แต่ว่าตรงกลางเนี่ยต้องเป็นคนตัวเล็กหน่อยนะครับผมไม่งั้นมันจะนั่งลำบากนะก็จะประมาณนี้สภาพเบาะด้านท้ายก็ นี่เลยนะฮะ สวยใหม่มากนะครับผมผมบอกเลยว่าคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังหรอกตอนนี้เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่เสียงเงียบมากนะครับ เสียงไม่ได้ดังกระหึ่มนะผมไปอ่านรีวิวมาหลายๆท่านบอกว่า เสียงเครื่องเหมือนรีโว นะตอนนี้ผมยืนอยู่ข้างๆรถเนี่ย เสียงเครื่องค่อนข้างเบานะเบากว่ารถกระบะเยอะเลยนะเอาตรงนะครับ ไม่ได้เสียงดังมากนะอย่าเปิดฝากระโปรงให้ฟังกันนี่นะฝากระโปรงอยู่อย่างนี้นะเวลาเปิดก็คือจะมีก้านอย่างนี้ นะครับก็คือดันมันลงมานะก็จะประมาณนี้อ่ะ ไป นี่ เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงเครื่องนะผมหลายๆท่านบอกว่า เสียงเหมือนกระบะรีโว นะฮะเรามาฟังกัน ผมว่ามันก็ไม่ได้ดังมากนะมันก็ไม่ได้น่าเกลียดอ่ะ ใช่ไหมถ้าถ้าเราปิดฝากระโปรงอ่ะมันก็แบบค่อนข้างเงียบเลยนะ เออนี่นะครับนี่คือห้องเครื่องของเจ้า เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ นะผมเครื่องขนาด สองจุดหนึ่ง ลิตรนะครับ มันจะเป็น สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ซีซี นะครับผมตีเป็น สองจุดหนึ่ง ลิตร นะครับเป็นเครื่องดีเซลนะครับผมแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ต้องเติม AdBlue นะเพื่อนๆคือนี่ เบนซ์เนี่ยถ้าเป็นดีเซลบางทีต้องเติมสาร AdBlue สารฉี่หมู นะครับแต่ว่า เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ คันนี้ที่ประกอบในประเทศไทยอ่ะ ไม่มี AdBlue นะครับผมเขาตัด AdBlue ออกเห็นไหมไอช่องตรงนี้จะไม่มีนะครับอ่าถ้าเป็นตัวประกอบนอก นะฮะตัวประกอบนอกจะมี AdBlue นะครับมันจะมีฝาสีฟ้าๆอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ไม่มีนะ อันนี้ไม่มีก็คือก็ใช้อย่างสบายใจนะครับไม่ต้องมากังวลเรื่องไอตัว AdBlue หมดนู่นนี่นั่นนะเออเนี่ยถือว่าเป็นจุดดีเลยนะครับ เนี่ยเป็นจุดดีเลย ไม่ต้องกังวลนะครับผมก็ขับใช้งานทั่วไปดูแลรักษาแบบทั่วไปนะผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้ดีด้วยไม่จุกจิกนะครับไม่ค่อยจุกจิกเท่าไหร่นะเจ้าเครื่องยนต์ตัวนี้ นี่ นะครับเสียงก็ไม่ได้ดังมากนะผมหลายๆท่านกลัวโอ้โหขับเบนซ์เสียงรีโวไม่ใช่ไม่ได้ขนาดนั้นนะเพื่อนๆนี่เป็นไง สวยมากเลยนะอ่าแล้วเรามาดูนะผมหลายๆท่านกังวลอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องท่อเรื่องสายไฟต่างๆนะครับผมรถเบนซ์เก่าๆเนาะบางทีมันก็กรอบแตกใช่ไหม เนี่ยนะคุณดูคันนี้นะ พวกสายไฟอะไรอย่างเงี้ยไม่มีขาดไม่มีกรอบไม่มีแตกนะครับผม ไม่มีแบบว่า ท่อปรินู่นนี่นั่นแต่อันนี้ขาดเนี่ยใช้กาวร้อนยามาด้วยนะฮะ เออแต่ก็ไม่น่าเกลียดอะไรนะครับผมนี่พวกท่อน้ำนะครับผมเนี่ยพวกท่อพวกข้อต่อที่เป็นพลาสติกอะไรพวกนี้เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม ไม่แตกไม่มีรอยกาวเชื่อมนะครับ เออ เนี่ยเห็นป่ะ สวยนะครับ นี่ท่อน้ำมันเบรกใช้สายถักด้วยนะเป็นไง ทำไมต้องใช้สายถัก เพื่อความยืดหยุ่นยืดหยุ่นยืดหยุ่นอ่ายืดหยุ่นนะครับผม นี่เป็นสายถักนะครับผมอ่าแล้วก็ตัวโครงสร้างไม่มีชนนะครับคันนี้โครงสร้างไม่มีชนหนักนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผมสภาพสวยๆเลยนะครับ แต่ว่าฝากระโปรงเนี่ยนะ บอกนิดนึงแล้วกันนะครับ เคยทำสีมาแต่ทำสีภายนอกนะครับทำสีภายนอก ด้านในก็จะเป็นแค่แบบละอองสีเกาะตามขอบเท่านั้นเองนะครับผมไม่มีอะไร ฝากระโปรงไม่ได้เคยชนนะครับ แต่ว่าทำสีข้างนอกมา แต่ด้านในมันโดนละอองสีไปด้วยนะครับ ผมเนี่ยถ่ายให้ดูใกล้ๆตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมเห็นไหม มันจะเป็นเฉดละอองเกาะนั่นแหละนะครับ ก็จะประมาณนี้ อ่ะ คันนี้เนี่ยผมมองว่า ได้ไปไม่ผิดหวังนะครับผมท่านใดที่หาอยู่นะครับ แนะนำแนะนำเลยนะครับผม ไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นนะครับหนึ่งแสนสี่หมื่น ไม่ได้เยอะหรอกนะครับรถปี สองพันสิบสองอ่ะไม่ได้เยอะนะครับผมไม่ถือว่าไม่เยอะมาก แล้วก็ราคาตอนนี้แค่ล้านห้าหมื่นเก้านะครับผมได้ขับเบนซ์ตัวใหญ่ขนาดนี้นะบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มนะครับผมอ่าขนาดถ้าดูนึกภาพไม่ออกดูในกล้องอาจจะมองไม่ออก ให้นึกถึง Toyota Fortuner นะครับให้นึกถึง Toyota Fortuner นะผมขนาดจะใกล้ๆกันนะครับผมไม่ได้ต่างกันเยอะนะฮะก็จะประมาณแต่มันมีแค่ห้าที่นั่งไงนะ Fortuner มันเจ็ดที่นั่ง แต่ก็ใช้ไม่ไม่ครบอยู่แล้วนะนั่งมันก็นั่งแค่สองแถวแรกแหละนะครับผมก็จะประมาณนี้นะฝากไว้แล้วกันนะครับผมในส่วนของจุดที่มันแตกหักจุดที่มีความชำรุดเสียหายเดี๋ยวทางผมจัดการให้เดี๋ยวซ่อมบำรุงให้ไม่ต้องห่วงไม่ได้ขายสภาพนี้ อันนี้คือรถเพิ่งเข้าอ่าก็จะประมาณนี้นะครับผมสนใจก็โทรมาได้ตามเบอร์ด้านล่างเลยนะครับโทรมาได้ตลอดเลย ไม่ต้องอายไม่ต้องเขินโทรมาสอบถามไม่ต้องเกรงใจนะครับผมยินดีที่จะให้คำปรึกษา มีทีมงานเรื่องเครดิตบูโรด้วยนะครับผมโทรมาได้ปรึกษาฟรีไม่เสียตังค์นะครับฝากไว้สำหรับวันนี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมรับฟังนะครับผมและพบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนก็คอยดูเอาไว้นะวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ